กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Brawl Stars นั่นเองนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าวันนี้ผมจะมาเล่นเจ้าตัวของลิโคนั่นเองนะ แน่นอนว่าเป็นตัวที่ผมเนี่ยไม่ค่อยจะได้หยิบเท่าไหร่นั่นเองนะ นั่นก็เพราะว่า <laughs> คือผมเอามาแค่ เอาเอามาลบลบถ้วยตัวเองอะ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้เอามาเล่นอะไรเยอะแยะนั่นเองนะครับ แน่นอนว่าวันนี้ผมได้โอกาสก็คือซื้อ skin มานั่นเองนะครับ เป็น skin skin โจรสลัดหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะ แต่ว่าก็ได้มาในราคา เจ็ดสิบเก้าอัญมณีนะ ก็จัดมาเลยนั่นเองนะครับ โอ้โหได้โอกาสเลยครับ ได้ยิงเลย อย่างเงี้ยเพลินๆครับ นี่ไง ยิงไปเรียบร้อยครับ ก็เป็น <laughs> ทีมทีมเราที่เก็บไปได้ เออ <laughs> ไม่มีอะไรเลยนะ คือแบบเราไม่ได้ยิงเลยอ่ะ พูดตามตรงแม่งไอ้นี่มันเก็บหมดเลยนะ <laughs> ไม่แบ่งเลยอ่ะ เออ skin นี้เนี่ยผมได้มาแล้วนะ เป็น skin ที่ เราได้มาแล้ว แต่ว่าเรายังไม่มี brawler นั่นเองนะครับ ก็เลยยังไม่ได้เล่นนั่นเองนะซวยไป <laughs> โอเค อุ้ย เขาโยนถ้าไม่ตายมานะ แต่ว่า skin นี้เนี่ยผมรู้สึกว่าผมจะ เพิ่งได้มานะ เป็น skin ของ เจ้าตัว เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะ ไอตัวเมื่อกี้เออ นั่นแหละ โอเค นี่นี่นี่ ผมได้มาแล้วนั่นเองนะครับ มันคือ skin เจ้าตัวแซนดี้นั่นเองนะ นี่
Calm down, everyone.
เอาละครับ มาต่อกันเลยดีกว่า ในเวลานี้เนี่ยผมบอกเลยว่า ผม ชอบเล่นแบบที่เวลายิงยิงแล้วก็ ยิงปกติอ่ะเออไม่ต้องไม่ต้องเล็งไม่ต้องอะไรอ่ะเออผมชอบเล่นแบบนี้มากกว่านะ คือมันง่ายกว่าไง นี่แต่ว่าถ้ายิงแบบยิงแบบปกติก็ยิงได้นะอ่าคือผมไม่ขัดได้หมดทุกอย่าง โอเค มาดิ เรียบร้อยแน่นอนครับจังหวะนี้เปิดอติไปโอ้โหเกือบตายนะครับโอ้โหจังหวะนี้เขาไปซุ่มอยู่ในพุ่ม <laughs> ซุ่มอยู่ในนั้นเหรอยิงทิ้งเลยนี่ไงแตกดิ อืม เรียบร้อยเก็บไปอีกหนึ่งครับ เรียบร้อยครับโอ้โห อย่างชิวเลือดน้อยๆเลย เรียบร้อยครับโอ้โหทำไมมันชิวอย่างนี้โอ้เลือดน้อยๆแบบเดินผ่านมานี่แบบโดนยิงหมดอะ <laughs> โอเค อุ๊ย อุ๊ย โดนหนักมาก เด้งมาจังหวะนี้ยิงต่อเลย เรียบร้อยครับ เป็นผมนะครับที่เก็บไปได้ และจังหวะนี้ว่ายังไง โอ้หนึ่งต่อหนึ่งไม่ถือว่าลุมนะครับ โอ้โห แต่เจ็บหนักมากนะครับ ฝ่ายตรงข้าม และจังหวะนี้ว่ายังไงครับ มีอะไรไหม ยิงอยู่ ยังยิงอยู่ แต่ว่ายิงไม่โดนเลย แต่ไม่เป็นไรครับ อื้อหือ เขาสวน สวน สวน โอ้โห โดนทำไม่ตายเข้าไปครับ แต่ยังไม่ตาย แล้วจังหวะนี้เขายังมีเกิดอยู่ แล้วผมก็ยิงแบบนัวๆ แบบใกล้ๆเลย แบบ <laughs> กะ กะแบบมึงไม่ตะไม่รอดแน่นอนนะ เออ โอเคครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับ เกมนี้ก็ถือว่าทำได้ดีเลยนะ ร่อไปทั้งหมด แปดตัวนั่นเองนะ เออ อ่ะ มา เออ เกม เกมนี้นี่ไม่ต้องตกใจนะครับ คือ <laughs> คือผมวางโทรศัพท์ไว้นั่นเองเนาะ แล้วมันยิงเองนะ <laughs> เอาละครับ มาดิ มาดิ เรียบร้อยครับ เก็บไปหนึ่ง ว่ายังไง มาดิ มาดิ โอ้โห สวยๆครับ เก็บไปสอง หล่อเท่ อืม ตอนนี้ ตอนนี้ร่างกายผมไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นั่นเองนะครับ คือการพูดการจาเนี่ยก็อาจจะมีผิดพลาดบ้างนั่นเองนะ เพราะว่า อืม นั่นแหละ นะ มันอาจจะมีลืมคำพูดบ้างนั่นเองนะ เออ โอเค อ่า สวยๆ ปืด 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 อื้อหือ อื้อหือ ตอนนี้ความดันผมไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับคุณผู้ชม หกสิบกว่าเลยนะ โอ้โห แย่นิดหนึ่งนั่นเองนะ แต่ว่าก็ เรามาทำคลิปได้อยู่นั่นเองนะ ไหวผมไหวอยู่แล้ว อืม นี่ไง นี่ไง อืม บางทีเราอาจจะใช้ความคิดเยอะเกินไปนั่นเองนะ ทำให้การตัดสินใจค่อนข้างที่จะผิดพลาดนิดนึง อืม แต่ว่าจังหวะนี้ก็ยิงไปอยู่ ว่ายังไง อืม เรียบร้อย เสร็จไปหนึ่งครับ โอ้โห เชื่อใจ เจ็บท้องว่ะ โอ้โห โอเค ก็จบกันไปแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็มารีวิวตัว ตัวนี้ด้วยนั่นเองนะครับ ตัว เขาเรียกว่าตัวอะไรวะ <laughs> ลืมว่ะ <laughs>